สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งเบญจา เป็นทัณฑสถานเปิดที่มีต้นทุเรียนและ ทุเรียนหมอนทองเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้เรามาเดือนพฤษภาคมเนาะปี 2566ดูสิทุเรียนเต็มต้นเลย อยากให้เพื่อนๆมาลองชิมทุเรียนทุ่งเบญจาคืออร่อยมาก แล้วทุเรียนคือแกจัดมาก แล้วจะมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าเราได้กินทุเรียนที่แบบ เกรดเอทุกคนทุเรียนจันทบุรีอ่ะทุ่งเบญจานี่คืออร่อยจริง อร่อยเพื่อจริงอะทุกคน เรามาโถถ่ายรูปกับต้นทุเรียนแทบไม่อยากกลับเลยนะ อยากจะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวทุ่งเบญจานะคะทัณฑสถานเปิดทุ่งเบญจาที่จันทบุรี เด้อทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มีเป็ดไหมแม่
มี มีสิ
แม่เป็ด แม่ไหนอะเป็ด
กวิน
แม่เป็ด